มีดอกพี่น้อง มีอยู่ การสิได้หลายหรือบ่ได้หลายก็บ่ทันฮู้ครับพี่น้อง เพราะแต่เพิ่งเปิดมาบ่ มาติดตามกันเบิ่งว่ามันสิมีจีซอนมาบ่นี่ เปิดไฟห้องมัน อ๋อ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วคลิปนี้ มื้อนี้คลิปพามาหาบ่น้อครับผม แต่อยู่ทางพี้ศรีสะเกษครับผม แห้งแล้ง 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 มื้ออื่นจึงขั่วจีซอนนำกันเด้อพี่น้อง <laughs> บ่ทันได้เอิ้นพี่น้องกินแล้วเนาะ แต่ทางอื่นมีฝนตกเนี่ย พาพี่น้องลองจับเขียดเบิ่ง ไต่เขียดเบิ่งนี่พี่น้อง โอ้ มันออกมามืดๆ โอ้ โอ้ กบในบ่อนี่คือเงียบแต่น้องหนึ่งคือจังฮ้องแวบๆ ออบ เอิบ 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 เบิ่งกันไปครับผม เดี๋ยวก็เปิดไว้นานๆ อาจสิบินมาเรื่อยอยู่ก็บ่จัก หาได้ขั่วมื้ออื่น เดี๋ยว โอ้ จะแม่นฮ้อนคักพี่น้องเอ้ย อยู่ทางพี้ กลางเว็นมาฮ้อนฮ้อน ก็เลยลองมาหาฮ้องจีซอนเบิ่ง พาพี่น้องลองจับเขียดเบิ่ง ไต่เขียดเบิ่งนี่พี่น้อง โอ้ มันออกมามืดๆ บ่ได้เก็บอยู่ดอก เห็น บ่ได้เก็บ ครับผม เดี๋ยวรอติดตามครับผม เดี๋ยวคลิปจีซอน โอ้ น่ะมาอยู่พี่น้อง มาอยู่ น่ะมีอยู่ โอ้ กบในบ่อนี่คือเงียบแต่น้องหนึ่งคือจังฮ้องแวบๆ ออบ เอิบ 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 ออกมานอก นี่ตัวจีซอน นั่นนี่จีซอน จีซอน เปิดออกมานอก นี่ตัวจีซอน นั่นนี่จีซอน จีซอน EP หลัง EP 2 ก็ฮู้ดอกมื้ออื่นได้หรือบ่ได้ครับผม คลิปนี้ก็ขอแค่นี้แหละครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วคลิปนี้ มื้อนี้คลิปพามาหา เอิบ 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 ฮ้องรอกบก็บ่ออกเนาะ กบหยังมันสิมาเต้นออกมาจังซี่ บ่น้อครับผม แต่อยู่ทางพี้ศรีสะเกษครับผม แห้งแล้ง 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 จีซอนนะ เดี๋ยวก็บินมาเรื่อยๆ ครับผม จีซอน โอ้ EP หลัง EP 2 ก็ฮู้ดอกมื้ออื่นได้หรือบ่ได้ครับผม คลิปนี้ก็ขอแค่นี้แหละครับผม สวัสดีครับ EP หลัง EP 2 ก็ฮู้ดอกมื้ออื่นได้หรือบ่ได้ครับผม คลิปนี้ก็ขอแค่นี้แหละครับผม สวัสดีครับ โอ้ จะแม่นฮ้อนคักพี่น้องเอ้ย อยู่ทางพี้ กลางเว็นมาฮ้อนฮ้อน ก็เลยลองมาหาฮ้องจีซอนเบิ่ง จีซอน โอ้ น่ะมาอยู่พี่น้อง มาอยู่ น่ะมีอยู่ เบิ่งกันไปครับผม เดี๋ยวก็เปิดไว้นานๆ อาจสิบินมาเรื่อยอยู่ก็บ่จัก หาได้ขัวมื้ออื่น เดี๋ยวนี่เฮา มันแห้ง ฝนก็บ่ตกจักเทื่อนี่ โอ้ น่ะ จีซอนก็มีเต้นอยู่ครับ เดี๋ยวไปหาแนว โอ้ มาใส่ หาอยากหากิน หาอยากหากินก็หายาก ทั้งมื้อ เดี๋ยวมื้อถัดไปสิ จีซอน โอ้ น่ะมาอยู่พี่น้อง มาอยู่ น่ะมีอยู่ หาอยากหากินนี่ มื้อนี้ออกมาฮ้องจีซอนเบิ่ง มาเปิดไฟล่อจีซอนครับ เบิ่งครับพี่น้อง มันสิมา มื้ออื่นสิขัวจีซอนนำกันเด้อพี่น้อง <laughs> บ่ทันได้เอิ้นพี่น้องกินแล้วเนาะ แต่ทางอื่นมีฝนตกแน่ มื้ออื่นสิขัวจีซอนนำกันเด้อพี่น้อง <laughs> บ่ทันได้เอิ้นพี่น้องกินแล้วเนาะ แต่ทางอื่นมีฝนตกแน่ โอ้ กบในบ่อนี่คือเงียบแต่น้องหนึ่งคือจั่งฮ้องแวบๆ ออบเอิบเอิบเอิบ เอิบเอิบเอิบ มีดอกพี่น้อง มีอยู่ การสิได้หลายหรือบ่ได้หลายก็บ่ทันฮู้ครับพี่น้อง เพราะแต่เพิ่งเปิดจีซอนก่อน ไปหามาใส่จีซอนอยู่ เอิบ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  ฮ้องล่อกบก็บ่ออกเนาะ กบหยังมันสิมาเต้นออกมาจั่งซี้ จีซอนนะ เดี๋ยวก็บินมาเรื่อยๆ ครับผม จีซอน โอ้ โอ้ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วคลิปนี้ มื้อนี้คลิปพามาหาบ่ มาติดตามกันเบิ่งว่ามันสิมีจีซอนมาบ่นี่ เปิดไฟฮ้องมัน อ๋อ อยากหากินนี่ มื้อนี้ออกมาฮ้องจีซอนเบิ่ง มาเปิดไฟล่อจีซอนครับ เบิ่งครับพี่น้อง มันสิมาออกมานอก นี่ตัวจีซอน นั่นน่ะจีซอน จีซอน สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วคลิปนี้ มื้อนี้คลิปพามาหา โอ้ กบในบ่อนี่คือเงียบแต่น้องหนึ่งคือจั่งฮ้องแวบๆ ออบเอิบเอิบเอิบ เอิบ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  โอ้ จะแม่นฮ้อนคักพี่น้องเอ้ย อยู่ทางพี้ กลางเว็นมาฮ้อนฮ้อน ก็เลยลองมาหาฮ้องเกสรเบิ่ง อ๋อ ก็มีเริ่มบินมาแน่ละพี่น้อง ก็จะเปิดวันหนึ่งหั่นละ ก็เปิดไฟไว้ก็เริ่มบินมาแน่ละ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วคลิปนี้ มื้อนี้คลิปพามาหา มื้ออื่นจึงขวดสิซ้อนนำกันเด้อพี่น้อง <laughs> บ่ทันได้เอิ้นพี่น้องกินแล้วเนาะ แต่ทางอื่นมีฝนตกแน่ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วคลิปนี้ มื้อนี้คลิปพามาหา มีดอกพี่น้อง มีอยู่ การสิได้หลายหรือบ่ได้หลายก็บ่ทันฮู้ครับพี่น้อง เพราะแต่เพิ่งเปิด สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วคลิปนี้ มื้อนี้คลิปพามาหา EP หลัง EP 2 ก็ฮู้ดอกมื้ออื่นได้หรือบ่ได้ครับผม คลิปนี้ก็ขอแค่นี้แหละครับผม สวัสดีครับ โอ้ จะแม่นฮ้อนคักพี่น้องเอ้ย อยู่ทางพี้ กลางเว็นมาฮ้อนฮ้อน ก็เลยลองมาหาฮ้องเกสรเบิ่ง เบิ่งกันไปครับผม เดี๋ยวก็เปิดไว้นานๆ อาจสิบินมาเรื่อยอยู่ก็บ่จัก หาได้ขัวมื้ออื่น เดี๋ยวพาพี่น้องลองจับเขียดเบิ่ง ไต่เขียดเบิ่งนี่พี่น้อง โอ้ มันออกมามืดๆ โอ้ กบในบ่อนี่คือเงียบแต่น้องหนึ่งคือจั่งฮ้องแวบๆ ออบเอิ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 บ พาพี่น้องลองจับเขียดเบิ่ง ไต่เขียดเบิ่งนี่พี่น้อง โอ้ มันออกมามืดๆ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วคลิปนี้ มื้อนี้คลิปพามาหา โอ้ กบในบ่อนี่คือเงียบแต่น้องหนึ่งคือจั่งฮ้องแวบๆ ออบเอิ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 บ พอได้เก็บอยู่ดอก เห็น พอได้เก็บ ครับผม เดี๋ยวรอติดตามครับผม เดี๋ยวคลิปที่สองนะ เดี๋ยวก็บินมาเรื่อยๆ ครับผม เกสร โอ้ กบในบ่อนี่คือเงียบแต่น้องหนึ่งคือจั่งฮ้องแวบๆ ออบ เอิบ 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 มันฮ้อนแห้งแล้งครับ การหาอยากหากินก็รู้สึกว่าสิหายากละทุกมื้อนี้ เบิ่งกันไปครับผม เดี๋ยวก็เปิดไว้นานๆ อาจสิบินมาเรื่อยอยู่ก็บ่จัก หาได้ขัวมื้ออื่น เดี๋ยว โอ้ จะแม่นฮ้อนคักพี่น้องเอ้ย อยู่ทางพี้ กลางเว็นมาฮ้อนฮ้อน ก็เลยลองมาหาฮ้องจีซอนเบิ่ง เปิดออกมานอก นี่ตัวจีซอน นั่นน่ะ จีซอน จีซอน โอ้ กบในบ่อนี่คือเงียบแต่น้องหนึ่งคือจั่งฮ้องแวบๆ ออบ เอิบ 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 เบิ่งกันไปครับผม เดี๋ยวก็เปิดไว้นานๆ อาจสิบินมาเรื่อยอยู่ก็บ่จัก หาได้ขัวมื้ออื่น เดี๋ยวนี่เฮา มันแห้ง ฝนก็บ่ตกจักเทื่อนี่